เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันยืนอยู่หน้า อุทยาน อุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภู Dino Park นะคะ ค่ะ ก็เป็นประตูทางเข้านะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภานะคะ พวกเรามาค่ำแล้วนะคะ ซึ่งเขารู้สึกปิดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วนะคะ ยังไงก็มาถึงนะคะ มาดูลาดราวไว้ก่อน เผื่อพรุ่งนี้มีมีเวลาจะแวะมาชมนะคะ ค่ะ นี่เป็นทางเข้านะคะ แล้วก็มีโชว์ไดโนเสาร์นะคะ ตัวนี้นะคะ สองตัวนะคะสำหรับ say hello to นักท่องเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงแล้วขอขอขอจับเลยนะอุ้ยฟันขาวๆเนาะ คุณผู้ชม อุ้ย อย่างงับมือนะ ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์หน่อย สวยมากเลย คุณผู้ชมนี่คือ สำหรับขายตั๋วนะคะ มันทางเข้าเดินไปนู่น มองไม่เห็นเจ้าหน้าที่สงสัยปิดแล้วล่ะ นี่นะคะ ราคาเข้านะคะคุณผู้ชม ค่ะ อีกตัวนี้อีก คุณผู้ชมคะแล้วก็บอกว่ามีหอยนะคะ หอยที่ค้นพบนะคะ ราคา โอ้ย อายุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนะคะ อันนี้คือ เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ เวลา เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูเนาะวันพรุ่งนี้เนาะ โอ้สวัสดีครับ <laughs> คุณผู้ชม หอยโบราณ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพรุ่งนี้นี่กำลังอ้าปาก ต้อนรับนักนักท่องเที่ยวนู่น โอ้ ขอจับหน่อยนะ <laughs> คุณผู้ชมขอจับหน่อย มันนุ่ม นุ่มๆนะคะเนี่ยเป็นแบบนุ่มๆอะค่ะ ใช้วัตถุอะไรไม่ทราบ โอ้ สวยจังเลย โอเค คุณผู้ชมคะแล้วก็ ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ Tourist Service อาคารสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะแล้วก็มีศูนย์จำหน่ายสินค้านะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะไดโนเสาร์พาร์คนะคะ ด้านนู้นนะคะ ซึ่งคิดว่าปิดแล้วนะคะก็แล้วก็มีสำหรับเด็กนะคะ playground ด้านนู้นนะคะ อาคารสำหรับนั่งทานอาหาร แล้วเราเข้าไปตรงนี้นิดนึงไปถ่ายตรงนี้แหละ ตรงข้างหน้าไดโนเสาร์ ด้านโน้นห้องน้ำค่ะ โอเค คุณผู้ชมคะเราก็จะตีรถกลับในเมืองก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาใหม่นะคะ นี่เป็นลานตรงนี้นะคะสำหรับจอดรถเนาะ แล้วก็ด้านโน้นนะคะร้านอาหาร ที่ขายอาหารให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ร้านกาแฟด้านโน้นนะคะคุณผู้ชม โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ